กินเยอะมากข้างล่างของกินเต็มเลยแล้วเป็นร้านที่แบบร้านแซ่บๆที่ผมชอบก็มี
อ่า โอ
ใช่ครับ
้ เอาคนอื่นล่ะคนอื่นเป็นไงบ้างไหมปักกี้ลูกเป็นไงบ้าง
สวยครับแบบว่าเห็นแล้วแบบ รู้สึกร่มรื่นเป็นแบบเดินเข้ามารู้สึกอบอุ่นรู้สึกเย็นสบายจิตใจรู้สึกเหมือนได้กลับมาอยู่ในโลกของธรรมชาติ
อ่า มาจากต้นไม้หรือแอร์เย็นๆอ่ะ
แอร์
<laughs>
ใช่แต่ว่าไม่บรรยากาศมันแบบดีแล้วก็คือไม่คิดว่าจะแบบ
อ่า
เดี๋ยวนี้แบบที่พารากอนก็มืดมืดขึ้นเยอะเลยในโซนนี้ก็คือเพราะว่ามันเป็นบรรยากาศนะครับเป็น mood ที่แบบว่าให้เราเดินสบายๆชิลๆไม่ต้องกลัวว่าแบบไฟมันจะสว่างเกินไปแล้วใครจะมองเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยให้เราเดินหาของกินได้ชิลๆแสงอุ่นๆอะไร
อ่า ก็แสดงว่าตอนเช้าเราจะไม่ได้เห็นปักกี้มา
ไม่เห็น
ก็ไม่แน่
ใช่เพราะห้างยังไม่เปิดไงตอนเช้า
<laughs> เอออ่ะอย่างปาลูกเป็นไงบ้าง
ครับก็บรรยากาศดีครับผมคิดว่าน่าแบบมา hang out กับเพื่อนมาเที่ยวกับเพื่อนครอบครัวอะไรครับผมคิดว่า เลือกได้หลายร้านเลยครับ
อืม เอาฝั่งนี้จับมา
ครับก็ จริงๆผมไม่ได้มานานมากเราก็ทำให้รู้สึกว่าเออนี่เราไม่ใช่คนเมืองจริงใช่ไหมเราเป็นคนเมืองจริงหรือเปล่าเนี่ย
เออ ไปถึงพารากอนหรือโซนนี้
มาถึงเราเนี่ย
อ๋อ
เราไม่ได้เข้ามาที่นี่นานมากแล้วก็แบบเห็นบรรยากาศต่างๆเห็นร้านอาหารแล้วก็ คิดว่าจะมาเดิน survey ดูสักหน่อยว่ามีอะไรกินบ้าง
อืมซึ่งเราก็เป็นสายกิน
ครับผมสุด
<laughs> เนี่ยฮะ
ผมก็ยังเหมือนเพื่อนๆเลยครับผมเหมือนพวกเราก็ไม่ได้มาตรงนี้นานก็เออสวยสวยมากครับผมน่ามาเดินเล่นมาก
อย่างวันนี้เราโชว์อะไรมาเสิร์ฟให้กับแฟนๆบ้าง
ครับวันนี้ก็เป็นแบบว่าจัด full show มาเลยครับผมมีวันนี้เป็นดนตรีสดด้วยแล้วก็
ๆครับผม
เรียกได้ว่าเรามาเต็มที่เนาะ
ไปเล่นมาสนุกสนุกกับทุกคน
ไม่มันๆครับผม
อืมอ่ะฝากหน่อยฝากให้มาที่นี่
ครับผมฝากด้วยนะครับผมโซนใหม่นะครับผมเป็น โซนที่มีชื่อว่า
NEXTOPIA
NEXTOPIA นะครับผม
For Creative Community
ว้าวอ่ะ
for Better World
แต่ create จริงๆเห็นโลกนะ
จริงสวยมากครับ
โลก NEXTOPIA ทุกคน
โลกดวงใหญ่
เย้ นี่มีแฟนๆรออยู่ข้างล่างครับ
แฟนคลับเยอะมากครับ
ก็ยังไงฝากด้วยทุกคนแบบโซนนี้มีแบบนั่งชิลก็ได้แล้วก็มีแบบว่า อาหารของหวานของคาวเต็มไปหมดเลยก็ยังไงมาได้ครับผม
ใช่ ใช่โซนใหม่บรรยากาศใหม่ๆที่พารากอนครับผมมากันเยอะๆครับ
ครับผม
อ่ะตอนนี้สุขภาพร่างกายเป็นไงบ้างเพราะว่าแบบวิ่งงาน ยาวแบบโอ้โหข้ามจังหวัดเลย
อืม ก็เป็นช่วงใช้ร่างกายสุดท้ายของปีครับผมที่ มันก็เหมือนเราต้องแบบ เก็บเกี่ยวนะมันเป็นช่วงที่แบบเออมันงานมันมาแล้วเราก็แบบเอออยากสนุกกับทุกคนด้วยก็เลยแบบต้อง ฮึดนิดนึงก่อนจะไปพักกันครับผม
ใช่ ครับผม
เริ่มมีงานติดกันวันหนึ่งกี่งานแล้วตอนนี้
วันอย่างวันนี้มี2งานครับผมแล้วก็วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายก็เป็น3งาน
ใช่
ซึ่งเราก็พร้อมเลย
ใช่เราก็เลยปรับรูปโชว์เป็นอะคูสติกให้หมดเลย
พร้อมนะ โอ้ไม่เต้นแล้ว
เราไม่เต้นละ
เป็นไงบ้างถือว่าปีนี้เป็นปีปังของเราเลยนะปีท่องเลยก็ว่าได้
แต่ ใช ครับ ก
ทองได้อีกไหม
็
พอได้อีก
ทองได้อีกครับผม้แบบว่าช่วงนี้ทองกำลังขึ้น
โอ
เออ
มันขึ้นได้อีกนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนละกันแบบว่าตลอดทั้งปีนี้ที่ผ่านมาเพราะว่าปีนี้ก็เป็นปีที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่สำคัญของ PERSES เนาะไม่ว่าจะแบบว่ามีแบบอัลบั้มที่2มีคอนเสิร์ตมีงานที่เยอะมากๆขนาดนี้นะครับผมแล้วก็ มีอายุครบ3ปี PERSES แล้วนะครับปีหน้าจะเป็นยังไงรอติดตามตอนต่อไปเลย
อย่างปีหน้าก็เดี๋ยวจะต้องไปแฟนมีตที่ไทเปด้วย
ใช่ครับผม
ครับผม
ความพร้อมเป็นยังไงบ้าง
จริงเรามีคุย song list
ก็ list เพลงมาแล้วใช่ครับ
ใช่ครับไว้แล้วแล้วก็ น่าจะมีเพลงพิเศษแหละครับที่เราจะเตรียมไปสำหรับที่นู่นครับแต่ก็ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นเพลงอะไร
ก็ต้องรอลุ้น
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ก็แสดงว่าเดี๋ยวจะมีอัลบั้มเดี่ยวจะได้ไปโชว์อัลบั้มที่นู่นไหมเพลงเดี่ยวหรืออัลบั้มนะ
เพลง
ตะกี้เราพูดไปเพลงเดี่ยวหรืออัลบั้ม
อ๋อเพลงพิเศษเพลง
อ๋อ เพลง
อัลบั้มพิเศษ
พิเศษ
พิเศษเพลงพิเศษ
จะมีได้ไปโชว์ที่นู่นได้ไหม
น่าจะเป็นเพลงพิเศษที่เวลาเราไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีแบบว่าเตรียมเพลงแบบว่าของแต่ละบ้านแต่ละ
แต่ละประเทศนะ
ด
บ้านไปโชว์อะไรอย่างเงี้ย
ังๆที่ประเทศนี้
ใช่ครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าที่ไทเปจะเป็นเพลงอะไรอาจจะเป็นเพลงนี้หรือเปล่า F4 อะไรอย่างงี้ไม่รู้
<laughs> แต่ก็มีความสุขกับการทำงาน
มากมาก
ครับผม I love my job ครับ
โปรเจกต์ปีหน้าจะมีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามไหมนอกจากแบบอัลบั้มพิเศษแล้วก็แฟนมีต
โปรเจกต์ปีหน้าจริงๆแล้วก็เรามีคุยกับทีมแล้วครับแบบว่าเรื่องซิงเกิลต่างๆแล้วก็รวมไปถึงโปรเจกต์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมที่
USA ทัวร์อะไร
USA Tour แล้วก็มี เรามี Hello Boys Asia Tour ที่เป็นไทเปครับผมแล้วก็ ที่เหลือก็รอติดตามได้เลยครับเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ระหว่าง process การทำงานครับผม
ก็เดี๋ยวเราลุ้นกัน
ใช่แล้วครับ
อยากให้ recap ปีที่ผ่านมา68เป็นยังไงบ้างแต่ละคน
ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
พี่เนโอเลยอ่ะ <laughs> แสดงว่ามีอะไรเยอะ
เยอะ นึกไม่ได้นึกไม่ออกแล้วว่าต้นปีทำอะไรไปบ้างคือแบบว่าปีนี้ทำหลายๆอย่างมากทั้ง ซิงเกิลที่สองของเราที่แบบว่าก็เปลี่ยน character จากซิงเกิลแรก
อืม
แล้วก็ คอนเสิร์ต เออ แล้วก็ได้ไป Asia tour ประมาณนั้นคือมันเยอะเยอะมากเลยครับ
อืม
ครับผม ก็ปีนี้เป็นปีที่แบบว่าได้ลองทำอะไรใหม่ๆเยอะมากเลยครับผมทั้งแบบว่าอัลบั้มที่2ได้แบบว่าฉีกตัวตนพวกเราออกมาเลย แล้วก็รวมไปถึงคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเราได้แบบว่าทุกคนเต็มที่กับการทำงานมากๆเลยรวมถึงแบบว่าสำหรับผมเองนะผมได้ produce เพลงให้วงครั้งแรกด้วยเนี่ยก็เป็นการเปิดประสบการณ์ แล้วก็เป็นการเปิดทางให้กับงานใหม่ๆในอนาคตได้เยอะมากๆเลยครับ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับ
ผมว่าเป็นปีที่เริ่มต้น รู้สึกว่าวงเราเพิ่งเริ่มต้นด้วยปีนี้ก็คือแบบว่าจุดเริ่มต้นของวงเรา แล้วก็กำลังแบบว่าเดินทางไปอีก
เออ
step หนึ่งอะไรครับ เพราะว่าหลังจากคอนเสิร์ตครั้งแรกผมรู้สึกว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปบางอย่างแบบว่า ในตัวพวกเรามันเปลี่ยนไปอะไรครับ รู้สึกว่า มีอายุ มากขึ้นในวงการนี้อะไรเงี้ยมันแบบประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแต่ว่าจริงๆจุด success มันก็ต้องมีอีกจริงๆแบบว่าไม่มีอะไร success ไปตลอดอยู่แล้ว เราต้องมีเป้าหมายไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยปีหน้าก็หวังว่า เราจะสำเร็จในอะไรบางอย่างในใจข้างในเราครับผม
ครับผมก็
นี่ลูก
สำหรับปีนี้ของผมเป็นปีที่ ก็สนุกครับได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะมากแล้วก็ขึ้นปี3แล้วที่มหาลัยก็ได้ลองทำอะไรใหม่ๆได้มีแบบว่า ผลงานที่เราเป็นคนกำกับเองบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเราได้เจอตัวเองในด้านใหม่ๆมากขึ้นแล้วก็ได้เขาเรียกว่าทำอะไรใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำแล้วก็รู้ว่าจริงๆแล้วเราก็ทำอย่างนี้ได้นี่นาอะไรเงี้ยเป็นการ unlock ตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผมก็อายุ23แล้วเอ้ย22ปีหน้าก็จะ23แล้วนะครับ
Welcome Welcome
เอ๊ะ <laughs> welcome เลยเหรอโอเคนะครับผมก็นั่นแหละปีนี้สนุกมากครับผมเดี๋ยวไว้ทำแบบว่า recap ทั้งปีอีกทีหนึ่ง
ครับ ของผม enjoy ครับปีนี้ enjoy มากๆเพราะว่าได้ทำอะไรหลายอย่างทั้งแบบใน part ของ PERSES ด้วยแล้วก็ part แบบการเรียนด้วยปีนี้ก็มีแบบเล่นละครที่มหาลัยครับแล้วก็มีคอนเสิร์ตใหญ่ของ PERSES คิดว่าปีนี้เหมือนผมได้ค้นหาตัวเองในหลาย ๆ มุมของตัวเองมากขึ้นแล้วก็ได้เจอมุมใหม่ ๆ ของตัวเองมากขึ้นได้รู้จักตัวเองมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่า สนุกครับปีนี้
อืมอ่ะสุดท้ายอยากให้อวยพรปีใหม่แฟนๆที่กำลังรับชมหน่อย ครับ ตัวแทนก็ได้ตัวแทนก็ได้
ครับผม ก็
ไม่จะบอกว่าไอ้พี่นั่นแหละ
อ๋อ ครับก็ สำหรับ ถึง PERSES ทุกๆคนนะครับผมก็สำหรับปี 2025 ที่ผ่านมานี้คือเรา เติบโตมาด้วยกันแล้วก็ใช้เวลาด้วยกันกันมาเยอะมากๆอยากจะขอบคุณทุกคนที่มาคอย support พวกเราตลอด แล้วก็คอยมอบความสุขให้กันตลอดนะครับผมแล้วก็หวังว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ดีของทุกคน แล้วก็เป็นปีที่เราจะได้ใช้เวลาด้วยกันบ่อยๆแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดไปนะ
อืมโอเค
Happy New Year ครับ
ไม่มีครับ
Welcome to Star Society.